ดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปดันแรงค์ตั้งแต่แรงค์แพทนะครับ จนถึงแรงค์นี้นะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมครับ ก่อนแรกผมจะเลือกเลนอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะลองเล่นเกมแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมได้ support นะครับ ซึ่งตานี้มี carry สองนะครับ ซึ่งผมจะเล่นอันดูอินนะครับ ผมจะพิมพ์ไปบอกเพื่อนว่ามี carry สองนะครับ ตัดภาพไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมเล่นกับทีมตรงข้ามเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะตัดภาพไปเลยนะครับ
ต้อนรับสู่
นี่นะครับ เกมก็เริ่มแล้วนะครับ carry ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น skill แรกนะครับ และผมจะออกหินโลมอันแรกนะครับ ซึ่งหินอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งผมก็เรียกตามเขานะครับ ตอนนี้มันเจอกิลเดอร์นะครับ ผมอาจจะพูดไม่เยอะนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมก็จะรอเคลียร์คลิปนะครับ โดน carry ผมก็จะไม่ค่อยสู้มากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่เก็บเลือดหลังป้อมของ carry นะครับ
กลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบตายนะครับ แครี่ถอยก่อนเลย
ถอย
ผมกันไว้ให้แล้วนะครับคือชีวิต
ถอย
ไม่มีป่าหรืออะไรมาเติมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรมาก็นะครับ แต่มันก็เพิ่งแรงแพ้อยู่เฮ้ยแหลม อันนี้ตายนะเรียบร้อย เมื่อกี้มันจะเข้ามาไหมไม่รู้นะครับ อันนี้ได้สู้ได้นะ สู้ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเจอ เรียบร้อยได้ได้อุ้ย แครี่ตายเลย
Ally has been defeated.
ตอนนี้นะครับผมก็จะวาร์ปกลับบ้านไปก่อนนะครับ ทีมเราเหมือน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เหมือนจะได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยผมเลื่อนไม่ติด
Enemy has been defeated.
เลื่อนไม่ติดนะ ผมโซโล่สองคิวได้
ถูกโจมตี
You have defeated
ได้ได้ได้ง่าย
Double kill.
ต่อไปผมก็ ผมโซโล่สองคิวได้ง่ายมาก อันนี้ต้องเคลียร์คลิปก่อนนะ อันนี้เข้าได้นะ เข้าได้เข้าได้ เข้าได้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  ผมจะกลับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เหมือนจะไหวอะ เหมือนจะไหวนะครับ
An enemy
ซึ่งถ้าเลือกเท่านี้แทนให้แครี่ไม่ได้นะครับ ก็จะกลับไปก่อนแต่เท่านี้ ไม่ได้แล้ว ต้องยอมตายแทนต้องยอมตายแทนจริงๆนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
แครี่ตายไม่ได้
Enemy has been defeated.
ตัดภาพไปเลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหวไหม
An ally has been defeated.
ไหวไหม ผมไปปิดได้ มันอยู่ไหน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ใจเย็นๆป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีได้ เขาบอกว่ามันอ่อน
Tower has been destroyed.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน ได้เลย
An enemy has been defeated.
เพื่อนไม่ติดอีกแล้ว อันนี้เน็ตนะครับ เข้าไปเก็บได้นะ แต่ยังไม่เล่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าได้
You have defeated an enemy.
โดนัทตีตีตีไป ตาย
Onslaught.
ออกออกของพี่
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อน
ออกของพี่นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมจะไปฆ่าตัวละครใหม่นะครับ น่าจะฆ่าได้ ตายแล้วนะตอน นี้
Tower has been destroyed.
ตีป้อมจริงจัง
Bloodbath.
ได้แล้ว
ป้อมเลนกลางของ
จะไปกันเลนกลางนะครับ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ทีนี้เริ่มดีแล้ว
An ally has been defeated.
เวทเลยนะครับ
ขอโทษด้วย
ตัดทรัพยากรให้ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยถอยก่อน
ขอโทษด้วย
Down.
กดไม่ติด อันนี้กดไม่ติดจริงเน็ตปิง
Kill.
ว่าเร็ว
โจมตี
อ๋อ
กิลเดอร์
Dragon ไม่ปิงตัดภาพไปเลยนะครับ
I has been defeated.
ผมจะไปเก็บอีดานะ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้กดไม่ติดจริง กดไม่ติดอะ
โจมตี
Your tower has been destroyed.
My rage cannot be quenched.
An ally has been defeated. Shut down.
อะไรเนี่ย
There's no
เข้าไม่ถึงตัวนะครับ
Oblivion awaits.
An enemy has been defeated. You have defeated
ไม่มีอ๋อมี
An ally has been defeated.
เก็บได้หนึ่งนะ แต่
Shut down.
ไม่เข้าอ่ะเรียบร้อย
An ally has been defeated.
เก็บ ไฟนี้คือแบบ
Has been defeated.
คุ้มหรือเปล่า
Enemy double kill.
ไฟนี้คือไม่คุ้ม
Enemy triple kill.
โดนคลิปติดตามไปนะ
ไปลุย
รวมตัว
ผมจะ solo queue ให้ดูนะครับ โซโล่ให้ดู
เชิญหน้าความพิโรธความมืด จงเชิญหน้ากับดาบแห่ง
เฮ้ย เมื่อกี้ผมกด execute ผิดนะครับ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โซโล่ไม่ ได้ ได้เพื่อนมาช่วยก็ดีผมยืนดันให้นะ
You have defeated an enemy. Shut down. Your team has
ยืน กันให้
Team has destroyed a tower.
น่าจะปิดได้นะ ปิดได้แล้วมั้ง
Your team has destroyed a tower.
ปิดเลย ปิดเถอะ เรียบร้อยนะครับ ตานี้ก็ได้ชนะไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตานี้ก็ได้บวกสองดาวไปนะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะบวกสองดาวนะ แต่แต่สองดาวมาก็ดีอะ ก็จบไปแล้วนะครับ ในส่วนของ อี พี หนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ